เมืองไทยต้องเป็นเมืองหลวงอาหารโลก ทำไมครับ เมืองไทยจะเป็นเมืองที่โดดเด่น เป็นประเทศรายได้สูง คนอยู่ดีกินดี คนจนมีเหลือนิดเดียวถ้าไม่มีเลยยิ่งดี และเหลื่อมล้ำไม่มาก สังคมดี การอยู่ด้วยกันในชาติบ้านเมืองนั้นไม่แตกแยกวุ่นวายทางการเมือง ถ้าเรามีเศรษฐกิจดีเป็นตัวนำ และวิธีการก็คือเอาอาหารเป็นเครื่องมือในการทำให้ประเทศอารยะเจริญรุ่งเรือง ผมเสนอทฤษฎีเมืองไทยเป็นเมืองหลวงโลกไว้ สี่แบบ สี่อย่าง ฟันธงว่าถ้าทำสี่อย่างนี้ประเทศเจริญ ได้บอกในรายการอื่นไว้ว่าแบบอื่นๆมีอะไรบ้าง วันนี้จะขอพูดอีกหนึ่งในสี่แบบคืออาหารเป็นเครื่องมือสร้างชาติ ให้เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรือง แต่ต้องเป็นเมืองหลวงโลกหมายความว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่โลกสู้ไม่ได้ ทุกคนในโลกยอมรับว่าประเทศไทยเป็นเมืองหลวงโลกด้านอาหาร ทำไมพูดเช่นนี้ คำตอบก็ง่าย ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้น มี biodiversity มากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก หลายสิ่งที่อยู่แถบนี้ที่อื่นไม่มี และอากาศภูมิศาสตร์เอื้ออำนวยอย่างยิ่งในการผลิตสินค้าเกษตรโดยเฉพาะอาหาร ความจริงเราเป็นประเทศที่เป็นเกษตรมานาน วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เป็นเกษตรหนักแน่นเท่าเดิม เป็นอุตสาหกรรมและบริการมากขึ้น แต่ความเป็นเกษตรที่เรามีประสบการณ์ยาวนานในแผ่นดินไทยเนี่ย ถ้าเอามาใช้ประโยชน์นะครับ และแปลงให้เป็นเกษตรอาหาร ให้หนักแน่นยิ่งกว่าเกษตรแบบอื่น วันนี้ประเทศไทยเราส่วนใหญ่ที่เป็นเกษตรกรประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาแล้วกัน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตสินค้าและส่งออกหรือขายกันเองทั้งหมดเนี่ยได้ จี ดี พี หรือรายได้ประชาชาติต่ำมากนะครับ คนประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลิต จี ดี พี ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจับหารดูจนหมด เกษตรกรจนทั้งประเทศ ผมมีวิธีการที่อยากจะเสนอทำไงให้เกษตรกรอยู่ดีกินดีมั่งคั่ง และทำให้ประเทศมั่งคั่ง หมายความว่าคนอยู่ภาคเกษตรนั้นจะต้องเป็นคนซึ่งทำสิ่งที่ได้มูลค่ามหาศาลเป็นมูลค่าเพิ่ม ได้สิ่งยิ่งใหญ่ที่ออกมาแล้วคนอยากซื้อด้วยราคาแพง ท่านผู้มีเกียรติครับ ขายของถูกยังไงก็จน ถ้าขายของได้ราคายังไงก็รวย มีพลังอยู่สองพลังที่ผมเขียนในหนังสือผมมา สามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปีว่าพลังควายกับพลังขวิด ท่านผู้มีเกียรติครับพลังควายคือใช้แรงทำพลังขวิดคือใช้สมองทำถ้าเราทำอาหารโดยใช้พลังขวิดใช้สมองผลิตอาหาร กับใช้พลังควายใช้แรงอย่างเดียวผลิตอาหารอันไหนจะได้ราคาดีกว่ากัน งานใดใช้สมองแปลว่ามันกรองออกมาแล้วคนทำได้น้อยคน เกิดนวัตกรรมเกิดสิ่งใหม่เกิดสิ่งที่เราทำได้อยู่ไม่กี่เจ้าถ้าเป็นเจ้าเดียวมีลิขสิทธิ์ทางปัญญาเรายิ่งใหญ่มากเราขายได้เราโก่งราคาได้สบายเพราะทุกคนอยากแย่งซื้อเขาเต็มใจซื้อราคาแพง demand มีหนึ่ง supply มีมากราคาแพงตามหลักเศรษฐศาสตร์ที่ผม เป็นนักเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราขอผลิตของอะไรที่โอ้โหมันผลิตกันได้หมดทั้งโลกด่านดื่นเลยใครๆก็ผลิตได้ไม่ต้องใช้ภูมิปัญญาอะไร ไม่ต้องใช้พลังขวิดตรงไหนเลยสมองไม่ต้องใช้เลยก็ผลิตได้หมดอาศัยปรากฏการณ์ธรรมชาติ หว่านลงไปมันก็โตมันก็เกี่ยวมันก็งอก ถ้าเราผลิตของแบบนี้จนแน่นอนครับ ประเทศไทยผลิตอะไรครับขายของพวกประเภทสินค้าเกษตรหลักๆอยู่ สี่ห้า ตัว หก ตัว บางตัวก็ไม่ได้ผลิตเองด้วยซ้ำไปใส่กระป๋องเฉยๆ เราผลิตข้าวมันอ้อย อ้อยก็แปลงเป็นน้ำตาลใช่ไหมครับข้าวมันอ้อยยาง แล้วก็ที่ อื่นๆที่เราผลิตเยอะทางเกษตรที่เรียกว่าเกษตรเช่นประมงก็คือไปจับปลาทูน่าชาวบ้าน ใส่กระป๋องกลางทะเลส่งออกเพราะปลาทูน่าไม่มีในบ้านเรา เอาผลิตสับปะรดสับปะรดเสร็จยัดใส่กระป๋องส่งออก เราผลิตของซึ่งเป็นของวัตถุดิบซะเยอะ อาจจะดีนิดขึ้นมานิดหนึ่งที่มันไม่เน่าโดยการใส่กระป๋องบางครั้งบางอย่างมันก็เป็นของที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดราคาได้เพราะว่าเช่นข้าวเนี่ยครับ ที่ของเราในประเทศไทยที่เกษตรเราเนี่ยครึ่งหนึ่งปลูกข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้า ปลูกเข้าไปหนักๆเขาเกิดอะไรขึ้นครับ เราจะได้ราคาไงในเมื่อผลผลิตต่อไร่เราต่ำกว่าประเทศอื่นอีก ด้วยเหตุใดก็แล้วไม่ไม่วิจารณ์กันแล้วกัน น้ำท่าเราก็มั่วอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้ง กระจายไม่ทั่วถึงบริจัดการน้ำไม่ไม่ได้เข้าที่เข้าทางแล้ว เราก็อุตส่าห์เอาหัวเข้าไปใส่ในการวิจัยเพื่อให้ได้พันธุ์ข้าวดีๆก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เพราะใช้พลังขวิดยังไม่พอทางงานวิจัย แปลว่าเราออกแรงเยอะ ขายไม่ได้ราคาตลาดโลกนั้นล้นตลาดมาเป็นระยะระยะราคาก็แย่ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราผลิตแบบนั้นต่อไปผมว่าผลิตอาหารแบบพลังควายยังไงก็ไม่รวยต้องผลิตอาหารแบบพลังขวิดและจะรวยทำไมผมพุ่งไปที่อาหารเพราะผมคิดว่าอาหารเป็นของที่มนุษย์ต้องต้องกินต้องต้องใช้ใช่ไหมครับ มนุษย์ต้องกิน ต้องใช้ถ้าเกษตรแบบอื่นมันยังมีทางเลือกไม่กินก็ไม่ตายเพราะไม่ต้องใช้เสมอไป ยางไม่ไว้กินนะเราปลูกยางกันเต็มประเทศหมดจนล้นหมดราคายางเตี้ยติดดินอย่างนี้จะรวยได้ยังไงครับเพราะประเทศอื่นเขาเริ่มผลิตได้เมื่อก่อนผลิตไม่ได้ราคายางก็ดีเดี๋ยวนี้ราคายางมันไม่ดี เอาละผมพูดคร่าวๆเลยว่าให้พุ่งตรงไปที่อาหารเกษตรอาหาร และเอาตั้งแต่ต้นทานถึงปลายทานทำยังไงให้อาหารของเราเนี่ยสามารถได้ราคา เช่น ผลิตออกมาปั๊บอย่าขายแต่วัตถุดิบสิครับ ใช้ความรู้พลังขวิดทางวิจัยพัฒนาเอามหาวิทยาลัยที่เล่นเกษตรอาหารเนี่ย ลงวิจัย เพื่อรู้ว่าสารอาหารอะไรที่ดีๆสกัดมา ขายคนใส่กระป๋องใส่แคปซูล เป็นอาหารที่เสริมกำลังคนเสริม โภชนาการคน เป็นสารอาหารที่ใส่เข้าไปในตัวคนแล้ว ได้ผลลัพธ์ตามโจทย์ที่เขาขาดแคลน ขายได้ราคามากกว่าวัตถุดิบใช่ไหมครับเพราะเรามีเอาพลังขวิดคือการวิจัยพัฒนาและการใช้สมองเข้าไปใส่อยู่ในสิ่งที่เราผลิตอาหารออกมา เอาละเราไล่มาจากต้นทานเรา เราผลิตสกัดเข้าใจมันจนเราทำวิจัยจนสกัดสารได้เราแปรรูป เพื่อให้ได้มูลค่าเพิ่ม เราใส่แพคเกจจิ้งให้คนหน้าหน้าจับหน้าต้องหน้าซื้อมี branding น่าดึงดูดให้อยากที่จะซื้อเพราะมั่นใจในแบรนด์นี้ว่าซื้อแล้วไม่ผิดหวังไม่ต้องเสียเวลาตรวจสอบจำแต่ชื่อแบรนด์ แบรนด์ Thailand ทางอาหารถ้าเกิดขึ้นอย่างจริงๆจังๆ พลังมหาศาลของมูลค่าจะเกิดมากมายกับประเทศไทยเอาล่ะถ้าเราทำจนหมดตลอดต้นทานจนปลายทานหมด อาหารเราก็จะได้ราคา และเราผลิตได้หลากหลายผมผมเจาะ segment ลงไปเลยในอาหารเช่น อาหารของเรามีเช่นผักผลไม้ เนื้อสัตว์ใช่ไหมครับเป็นตัวอย่างตัวตัวอย่างนะครับประมงด้วยในปศุสัตว์ด้วยเอา สมมติผลไม้ เราสามารถที่จะผลิตผลไม้ที่โลกต้องการที่คนอื่นผลิตไม่ค่อยได้ ให้มันมีลักษณะพิเศษมีอัตลักษณ์ของเรา เอาเป็นทุเรียนก็ได้มังคุดก็ได้ ลองกองก็ได้ ลำไยก็ได้ นะ ผลไม้ต่างๆที่เรามีถ้าสามารถ พัฒนาจนมีลักษณะพิเศษที่คนอื่นไม่มีมีคุณภาพ ขายพรีเมียมราคา ได้เพราะพรีเมียมคุณภาพเกิด ของไม่มีคุณภาพอย่าไปผลิต ผลิตของมีคุณภาพที่โลกต้องการ ผลิตยากหน่อยเพราะต้องใช้พลังขวิดในการวิจัยพัฒนามาเสริมดูแลมันให้ครบองค์ประกอบ จนอุดมสมบูรณ์จนมันออกมามีคุณภาพมาก จะขายได้ราคาใช่ ของอะไรที่มันมี ลักษณะพิเศษจะพิเศษด้วยอะไรก็ตามพิเศษด้วยสารอาหารพิเศษด้วยรูปลักษณ์ลักษณะสีสัน นะครับ มันพิเศษขึ้นมามันได้ราคา ผมเห็นที่ญี่ปุ่นเขาผลิตแตงโมสี่เหลี่ยม ทำไมว่าเอ๊ะสี่เหลี่ยมมันต่างกับกลมไงกลมก็กลมก็กินได้สี่เหลี่ยมก็กินได้จริงครับแต่เวลาขนส่งนะสี่เหลี่ยมนั้นประหยัดที่มันวางเป็นตั้งๆได้ไซส์มันกำหนดได้เนี่ยมันไม่มีช่องไฟในการขนส่งราคาขนส่งก็ไม่ได้มีแต่ตีรถเปล่าช่องอากาศเยอะ แพ็คอยู่ในรถ truck ขนส่งในใน cabin อยู่ในคอนเทนเนอร์เนี่ยมันก็เต็มไปหมด ผมรู้ว่าเราเราคนไม่ได้กินเพราะรูปลักษณ์อย่างเดียวแต่บางทีรูปลักษณ์ก็ช่วยเรื่องความพิเศษในความรู้สึกของคนสมมติถ้าเราสามารถทำแตงโมออกมาเป็นรูปหัวใจได้เนี่ยท่านคิดว่าคนจะซื้อไหมครับ คนก็จะซื้อมากกว่าแตงโมกลมๆใช่ไหมครับเพราะเขาไปสื่อสื่อสื่อความรู้สึกมนุษย์ได้ว่าส่งหัวใจมาให้นะเอากินแตงโมลูกนี้หน่อย ท่านผู้มีเกียรติครับเราสามารถทำให้สีสันมันสะดุดตาสีสันที่มันแตกต่างด้วยงานวิจัยไม่ใช่ไปเติมสีเล่นๆให้มันเป็นภัยอันตรายนะ ทำให้สีสันดีรูปลักษณ์ดี branding ดี คุณภาพดีรสชาติดี texture เนื้อเนื้อมัน กัดแล้วมันมีอาการไม่เหมือนที่ คนไม่ชอบทั่วๆไป ทุเรียนของเราเนี่ยโอ้โหสามารถทำให้เกิดรสนิยมหมดโลก วันนี้โลกมีคนสองประเภทนะครับ ทุเรียนแย่กับทุเรียนที่อยากกินกับทุเรียนไม่อยากกิน เราสามารถผลิตได้ท่านถ้าเราผลิตให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้เราแปรรูปได้เราทำให้มันมั่นคงปลอดภัยว่า ไฮจีน คือ ไม่มีความอันตรายไม่มีสารตกค้างไร้สารพิษปลอดสารพิษกระบวนการตรวจสอบได้ถึงต้นทานได้หมดเลยว่า คิว อาร์ Code บอกเลยมาจากไหน ประเทศเราจัด ให้มีหลากประเภทที่เป็นอาหารทุกอย่างที่ครบโภชนาการขายคนตามโซนนิ่งที่เราคิดว่าเหมาะจะปลูกอะไรจะเลี้ยงอะไร ก็ทำให้มันดีเต็มที่ไป แล้วจัดกระบวนการตัดคนกลางออกไปได้ง่ายมากเดี๋ยวนี้มี online marketing สอนเกษตรกรทำ online marketing ทำจุดแข็งของวัตถุดิบในทุกทั่วประเทศไทยแล้วเอามาปรุงให้เป็นอาหารประจำถิ่นที่มีอาหารชื่อดังประจำจังหวัดประจำอำเภอ ทำให้เราเกิดสภาพวัตทั้งวัตถุดิบที่แปลก เนื้อโกเบญี่ปุ่นเนี่ยก็ก็อยู่ประจำพื้นที่ญี่ปุ่นชื่อต่างๆกันไปเราก็มีวัตถุดิบที่เป็นชื่อประจำจังหวัดแล้วก็มีอาหารจานที่ปรุงเสร็จมีชื่อประจำจังหวัดมีใบโภชนาการรับรองว่าดีความจริงสถาบันสร้างชาติผมกำลังทำการให้ใบรับรองกับอาหารว่ามีลักษณะเป็น food wellness คือมีสุขสภาพทางอาหารซึ่งมีส่วนที่ส่วนสี่ตัวแปรครับมีทั้งความปลอดภัย มีทั้งโภชนาการที่อาหารครบหมวดหมู่ที่ดีหรือไม่ที่มีคุณภาพดีหรือไม่ราคาใช้ได้ไหมรสชาติดีไหมสี่ตัวแปรนี้สถาบันสร้างชาติกำลัง certify หรือให้ใบรับรองกับอาหารเป็นเป็นชนิดชนิดตามร้านต่างๆเพื่อให้คนซื้อสบายใจว่ามีคนช่วยตรวจถ้าเราทำแบบนี้จนเป็นที่ยอมรับทั้งโลกว่า เอ็น บี ไอ สถาบันสร้างชาติรับรองคนอยากซื้อขึ้นมาทั้งโลกจะเกิดอะไรขึ้นท่านก็จะรวยขายของได้ราคา สามารถทำให้คนอยากมายุ่งกับอาหารไทย ปลายทางยังมาเที่ยว มาเที่ยวแล้วมาชิมอาหารได้อีก เป็นเรียกว่า food tourism มาเพื่อมาชิมเป็นเส้นทางเดินในที่ต่างๆเป็น food tourism ไม่พอครับ มาฝึกปรุงอาหารไทยที่โด่งดังในโลกในหลายตัว และเราจับเข้ามาเรียนได้ได้มูลค่าจากการเรียน เอาเข้ามาอยู่ในชุมชนชนบทเกษตรกร ได้มีโอกาส bed and breakfast กับชุมชนชนบท ได้ลองหว่านข้าว ปลูกข้าว มีโอกาสเก็บเกี่ยวข้าว ได้ลองปลูกผลไม้ เกี่ยวผลไม้ ฉะนั้นถ้าหากเรารู้จักทำเป็นเนี่ยนะครับ อาหารไทยสามารถครอบงำโลก และดูตลาดหมดโลก พาผลักอาหารไทยออกไปขายหมดโลกได้ และยังไปได้ในลักษณะของร้านอาหารไทย ที่เป็นแฟรนไชส์ไปทั้งโลก ผมคิดแนวคิดนี้มา สามสิบ กว่าปี สี่สิบ ปี ว่าอยากจะมียี่ห้อแบรนด์ร้านอาหารไทยที่ certify รับรองอย่างถูกต้อง แล้วเข้าเกณฑ์ตั้งเป็นร้านอาหารไทยทั่วโลก ปลายทางให้เป็นอาหารยอดนิยม ซึ่งวันนี้ก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะแล้ว วันที่ผมคิดเนี่ยมีแต่อาหารจีนที่ไปทั่วโลกอาหารไทยไม่มี วันนี้มีเริ่มมีแต่มันยังไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐาน ถ้าเราใช้พลังขวิดช่วยคิด ผมเชื่อว่าอาหารไทย เราจะสามารถทั้งส่งออก ทั้งใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างชาติให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองได้ นั่นคือทำประเทศไทยให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้านอาหาร ส่งออกอาหารให้เยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือไม่ว่าจะเป็นสำเร็จรูป ไม่ว่าจะเป็นพร้อมพร้อมกินไมโครเวฟอยู่ใน shelf ของซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านอาหารไทย และทำให้เมนูอาหารไทยติดชาร์ตโลก ไม่ใช่แค่ สี่ห้า อย่าง เอาให้เป็นร้อยอย่างเลย จนทำให้รู้ว่านึกถึงอาหารนึกถึง Thailand เป็นเมืองหลวงอาหารไทยโลกครับ